เรื่องความรักนะคะ ใครหลายคนที่กำลังคิดว่าเกิดมาชาติเนี้ยจะต้องมีคู่คนเดียว คนนี้ใช่คู่แท้ไหมใช่หรือยัง ในหลายคนที่กำลังอยู่ในชีวิตความรักที่ไม่โอเค แล้วไม่กล้าที่จะถามใจตัวเองไม่กล้าที่จะปล่อยในสิ่งที่ตัวเองเป็นทุกข์ ยอมเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีที่ผ่านมาก็ยอมน้ำตาตกเลือดตกยางออกถูกซ้อมถูกตีฉันตีเธอเดี๋ยวเธอก็ตีฉัน เพราะเข้าใจว่า เราเป็นคู่กรรมคู่เวรกันไม่มีทางที่จะตัดกันได้ ความคิดนี้มันถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่คุณยังเป็นเด็กมาจนถึงโตเราได้ยินมาเสมอว่า มันเลิกไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นคู่กัน มันเลิกไม่ได้หรอกเพราะนี่คือคู่กรรมมันเลิกไม่ได้หรอกเพราะยังใช้กรรมไม่หมด วันนี้นะใครมีเรื่องนี้หรือประสบปัญหาเรื่องนี้อยู่หรือเพื่อนสนิทหรือลูกของคุณพ่อแม่ของคุณกำลังเจอเรื่องนี้อยู่คุณฟังไว้ให้ดีวันนี้ เกดได้พูดมาหลายครั้ง ว่า ในอดีตชาติคนเรามนุษย์หนึ่งคนมันเกิดตายเกิดตายมาแล้วหลายภพหลายชาติเอากระดูกมากองรวมกันในแต่ละชาติของมนุษย์หนึ่งคน ที่ตายแล้วเอากระดูกมากองตายแล้วเอากระดูกมากอง ภูเขาหิมาลัยยังว่าน้อยกว่ากองกระดูกของคุณ ดังนั้นทุกภพทุกชาติแต่ละภพแต่ละชาติที่ผ่านมาอนันตชาติที่ผ่านมา คุณได้ประกอบกรรมหรือสัมพันธ์กับคนมาแล้วนับไม่ถ้วน นับไม่ถ้วนนะคะ ไม่ใช่ว่ามีคนคนเดียวที่เกิดกี่ชาติก็ต้องเจอไอ้คนนี้ ไม่เจอไอ้คนนี้ชาตินี้ฉันไม่เอาใครโอ้โหมันเปอร์เซ็นต์มันแทบจะหาเอาความเป็นจริงนะมันไม่อย่างนั้นนะ จะบอกความลับอะไรให้ คุณเกิดมาชาติเนี้ยชาติที่บางคนอาจจะอยู่มาตั้งแต่สมัยร.8 ร.9มาจนถึงร.10ชาตินี้ของเรานะคะ คุณรู้ไหม คุณรู้เรื่องนี้ไหมว่ามีคนที่เกิดมาชาติเดียวกับคุณ ที่เขาเคยร่วมบุญร่วมกรรมกับคุณที่เคยเป็นสามีภรรยากับคุณเกิดมาชาติเดียวกับคุณมากกว่าหนึ่งคน คุณต้องรู้ตรงนี้ก่อน มันมากกว่าหนึ่งคนแต่อะไรล่ะที่ไปจูนให้ไปดึงคนแบบนี้เข้ามาหาคุณ หนึ่งกรรมสัญญากรรมอันนี้ใช่ สอง สภาวะอารมณ์ คุณสังเกตดู คนที่ ชอบเที่ยว กินเหล้าดื่ม ชอบสนุก ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคะ แต่ยกตัวอย่างดูเป็นเคสเป็นเคสไป คนชอบดื่มชอบเที่ยว เขาจะไปได้ดีกับคนที่ชอบดื่มชอบเที่ยวไปด้วยกัน เขาจะไปกันได้ แต่ถ้าคนหนึ่งสัญญากรรมกับอีกคนหนึ่งไว้ สัญญากรรมคือเคยผูกบุญและกรรมร่วมกันมาในชาติใดก็ไม่รู้ล่ะ แล้วบังเอิญมาเกิดไม่ใช่บังเอิญสิ แล้วทำให้มีเหตุปัจจัยให้มาเกิดร่วมกันในชาตินี้ มาเกิดในแผ่นดินเดียวกันในชาตินี้ แล้วคนหนึ่ง ไหว้พระสวดมนต์ ชอบทำบุญ ชอบเสพข่าวธรรมะ ชอบอะไรที่มันเย็นๆตาสบายๆ แต่อีกคนหนึ่ง ชอบ ไปทางการพนัน ชอบในด้านของโลกีที่เป็นสีสันบันเทิง ไม่ได้ว่าไม่ดีนะ แต่ชอบคนละอย่าง แล้วคนสองคนนี้เคยผูกบุญและกรรมร่วมกันในชาติก่อน แล้วมาเกิดร่วมกันในชาตินี้ มันเป็นไปได้ที่จะทำให้คนสองคนนี้มาเจอกัน ปิ๊งกัน จำกันได้ตั้งแต่เห็นแวบแรกว่าคุ้นคุ้นหน้านะ คนคนนี้คุ้นนะ แล้วยังไง ก็ สานสัมพันธ์ไงคะ แล้วคุณคิดว่าการสานสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปตลอดรอดฝั่งไหม มันก็เป็นไปไม่ได้ มันจะดีช่วงแรกๆ แต่ขันธสันดานของแต่ละคนมันต่างกัน ถ้าฝ่ายหนึ่งจูนเข้ากับอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ เดี๋ยวมันก็ต้องมีปัญหา ถ้าเลิกกันได้ก็ดี แต่บางคน ไปคิดว่าถ้าเลิกกับคนนี้แล้ว จะไม่มีคู่ เพราะอันนี้คือคู่กรรมของฉัน ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว ฉันไม่อยากโดดเดี่ยว ดังนั้น ฉันจึงยอม ดังนั้นฉันจึงยอม ยอมอยู่กับความทุกข์ทรมาน ทุกๆวินาที ทุกๆนาที ทุกๆวัน นี่มันคือการตัดสินใจในปัจจุบันชาติไปแล้วนะคะ กรรมเก่าบุญเก่าทำหน้าที่แค่ทำให้คุณทั้งสองมาเจอกัน สัญญาเก่าทำให้คุณทั้งสองมาเจอกัน แต่คุณทั้งสองได้กระทำกรรมปัจจุบันด้วยน้ำมือของคุณทั้งสองเอง ถามว่าชาติหน้าจะเป็นยังไงเหรอ ก็ถามว่าชาตินี้ไงทำอะไรไว้ เดี๋ยวชาติหน้าก็ต่อไง ใช่ไหมอ่ะ อันนี้มีส่วนไง แต่คุณรู้ไหมว่ามนุษย์ถ้ารู้ความลับในเรื่องของที่เกดบอกไปเมื่อกี้ว่าเราเกิดตายมาแล้วหลายชาติ เราได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับคนมากกว่าหนึ่งคน แล้วในชาตินี้คนคนนั้นคนเหล่านั้นเขาเกิดมาอยู่บนโลกมนุษย์นี้หลายคนเช่นกัน ที่พร้อมที่จะมาเป็นคู่ของคุณนะ มันอยู่ที่คุณจูนคลื่นแบบไหน เข้าใจว่าคุณอาจจะไม่ได้ไปจูนคลื่นเอาคนที่แบบไม่ใช่สเปคหรือไม่ใช่ แตกต่างกันคนละขั้วกับคุณเลยอะแต่คุณไม่ได้จูนในชาตินี้แต่สัญญาเก่าสัญญากรรมเก่ามันจูนมาให้เจอแต่เมื่อคุณเจอแล้วคุณจัดการเป็นคุณเข้าใจว่านี่มันทำให้คุณเป็นทุกข์นี่มันทำให้คุณไม่เจริญนี่มันทำให้คุณไปข้างหน้าไม่ได้คุณก็ต้องปล่อย ถ้าคุณไม่ปล่อย ก้อน ที่อยู่ในมือคุณคุณก็จะไม่มีมือว่างที่จะไปรับสิ่งใหม่ๆถ้าคุณยอมปล่อยตัดใจ รู้ว่านี่คือสิ่งที่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์และเชื่อว่ามีอีกหลายคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ขอแค่คุณจูนคลื่นใหม่ให้ถูกต้องคุณอธิษฐานจิตให้ถูกต้อง เขาคนนั้นจะมาตามกระแสบุญจะมาตามแรงดึงดูดจะมาตามสิ่งที่คล้ายกับคุณ คุณต้องอธิษฐานให้ถูกต้องคุณอย่าใช้กิเลสในใจคุณ มาทำให้คุณต้องเป็นทุกข์ ปล่อยวางได้ค่ะเรื่องคู่ครองมนุษย์เป็นสัตว์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเรื่องของการใช้พลังจิตอำนาจการสะกดทุกๆอย่างด้วยน้ำมือของตัวเอง แค่ให้คุณรู้ก่อนว่าคู่เก่าคนเก่าของคุณในอดีตชาติมันมีเยอะ อยู่ที่คุณจะจูนใครเข้ามาหาคุณ ถ้าวันนี้ คุณยังมองความล้มเหลวในอดีตในชาตินี้ที่คุณผิดพลาดเรื่องความรักที่คุณเจ็บที่คุณถูกกระทำแล้วคุณไม่อภัยให้ตัวเองคุณไม่อภัยให้เขาคนนั้นคุณไม่อภัยให้สถานการณ์และเหตุการณ์ คุณรู้ไหมว่าคุณก็จะจูนคนที่มีแผลเช่นเดียวกับคุณมาหาคุณ มันเป็นกฎแรงดึงดูดคุณมีคลื่นแบบไหนคุณจะจูนคลื่นแบบนั้นเข้ามา คุณลองนึกดูถ้าคุณจูนคลื่นจูนคนที่คิดแบบเดียวกับคุณเข้ามาแบบในด้านลบเขากลัวอดีตคุณก็กลัวอดีต เขาก็ระแวงคุณก็ระวัง และไอ้ระแวงกับระวังระแวงกับระแวงระวังกับระวังเกินไปเนี่ยมันมาเจอกัน คุณว่ามันจะเต็มร้อยให้กันไหม มันก็จะมีกั๊กมันก็จะไม่มีความจริงใจ 100% ให้กัน มันก็จะมีความเผื่อใจไว้ไม่ใช่เผื่อสิเขาเรียกว่ากั้นกำแพงกั้นใจไว้ ไม่ให้เอาสิ่งที่ดีๆให้แก่กัน ให้แบบบริสุทธิ์ใจไงมันยังคิดไม่ทำหรอกไม่ทำตรงนี้หรอกเดี๋ยวผิดหวังมาจะทำยังไงไม่เอาหรอกไม่ไอ้นี่หรอกข้อแม้ในชีวิตซึ่งกันและกันเยอะมาก แล้วคุณคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาจะไม่ได้กลิ่นแห่งความระวังกับคุณหรอคุณคิดว่าคุณระวังคนเดียวหรอ ต่างคนต่างระวังก็เท่ากับเอากำแพงมากั้นกันค่ะ ผลลัพธ์เหรอ ไปไม่รอดหรอกค่ะเพราะมนุษย์มีสัญชาตญาณในการรักตัวเองเป็นที่สุด เดี๋ยวก็เลิก แต่ถ้าวันนี้คุณจูนใหม่ คุณให้อภัยกับทุกๆสิ่งทุกๆคนที่ผ่านมาในชีวิตคุณคุณให้อภัยตัวเองคุณคิดว่าตัวคุณเองจะสามารถ มีชีวิตใหม่มีความรักใหม่ที่แสนดีได้ แล้วคุณเชื่อและคุณรู้ว่าคนคนนั้นมีจริงบนโลกนี้ แล้วคุณรู้และคุณเชื่อว่าพลังที่คุณมีความบริสุทธิ์ใจที่คุณต้องการปรารถนาจะมีรักที่ดีงาม จะมีคนคนนั้นที่ปรารถนาเช่นเดียวกับคุณเช่นกัน คุณเชื่อมั่นในตรงนี้ คุณอธิษฐานจิตทุกเช้าทุกเช้าว่า ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณบุพเพสันนิวาส ขอบคุณทุกบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เคยร่วมกับผู้มีบุญคนนั้น ขอบคุณที่กำลังมาหาฉัน ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณบุพเพสันนิวาสที่กำลังส่งคนที่ดีศีลเสมอฉัน มีความรักความเมตตาความซื่อสัตย์เช่นเดียวกับฉัน ขอบคุณที่จักรวาลกำลังเปิดทางให้คนคนนั้น ขอบคุณบุพเพสันนิวาสที่กำลังเปิดทางให้คนคนนั้น มาเจอฉันได้ร่วมบุญกุศลต่อกันไป ขอบคุณในความสุขครั้งนี้ ขอบคุณความรักที่สมบูรณ์ ขอบคุณ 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 สาธุ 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 จูนสมัยแล้วความรักของคุณจะกลับมาดีพลิกชีวิตค่ะ